ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกและก็แฟนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามช่องสูตรเด่นพารวยนะครับ วันนี้ผมก็ได้นำเอาสูตรจับคู่2ตัวนะครับ2ตัวบนนะครับนำมาให้ท่าน สมาชิกแล้วก็ ท่านที่ติดตามทุกท่านนะครับได้เอาไปเป็นแนวทางนะครับเพราะว่า สูตรนี้ก็เป็นสูตรสุดท้ายจะมาสรุปเป็นตัวเลขที่ มั่นใจนะครับว่าจะมานะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับก็มีเพียง3ชุดเน้นๆนะครับ แล้วก็มาดูกันเลยนะครับผมก็อ่านเด็ดท้ายคลิปก็จะมาแนะนำสูตรนะครับตอนนี้ก็ดูเป็นแนวทางไว้ก่อนนะครับ ถ้าตัวเลขที่ออกมานะครับเลขที่ออกมานะครับ519ล่าง47นะครับเราก็ได้1กับ7นะครับด้านนี้นะครับ ด้านนี้เราได้031นะครับ031ตัวเลขที่ออกมานะครับ411ล่าง92นะครับเราเข้าที่11นะครับเข้าที่11บนนะครับ และต่อมานะครับเราก็ได้มาที่นะครับ1กับ7นะครับ1กับ7ด้านนี้ได้2 0และ1นะครับตัวเลขที่ออกมานะครับ417ล่าง80นะครับ417ล่าง80นะครับ เดินดีนะครับส่วนนี้ก็ อันนี้ก็เข้ามาเป็นเลขล่างนะครับเลขล่าง55นะครับเพราะว่า มีหลุดลงมา55อยู่1งวดนะครับ แล้วต่อมานะครับต่อมาก็เราได้มาที่3และ7 3กับ9นะครับด้านนี้เราได้7 7 0นะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับ8 7 3ล่าง73นะครับเราเข้าที่73นะครับ เพราะว่าตัวเลขมันเยอะนะครับก็น่าติดตามนะครับ งวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับเราคำนวณออกมานะครับเราได้ มาที่7และ3นะครับ7และ3ก็ ด้านนี้เราได้0 0 0นะครับตัวเลขที่ออกมานะครับก็คือ907ล่าง99นะครับแล้วเข้าที่07นะครับก็ถือว่าเดินดีนะครับสูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่แต่ น่าติดตามนะครับ ครับ การคำนวณนะครับสูตรนี้ก็มาดูกันเลยนะครับสูตรนี้ก็การคำนวณตัวเลขของเรานะครับก็ เราใช้นะครับ เลขที่ออกมานะครับที่ออกมาก็907ล่าง99นะครับ9นะครับหลัก10นะครับหลัก10ล่างนะครับเราใช้ลดแต้มลงมาเป็นเลข8นะครับ7นะครับก็เหมือนที่73นะครับ73แล้วก็ลดมาเป็นเลข6นะครับและบวก5คงที่นะครับ อันนี้8นะครับเราบวก5คงที่เราก็ได้มาที่เลข3นะครับ3เราบวก8นะครับ3บวก8คงที่นะครับ ก็ไม่คงที่นะครับเราเอาหลัก8นะครับตอนนี้ก็เอาหลัก6นะครับมาบวกนะครับ เราได้มาที่1นะครับ1บวก6ก็ได้มาที่เลข7นะครับ ด้านนี้นะครับใช้0นะครับ0 10หน่วยแล้วก็10หน่วยบนล่างบนล่างนะครับ10หน่วย10หน่วยนะครับบวกกันนะครับ0บวก7นะครับเราก็ได้มาที่เลข7นะครับ7บวก9นะได้มาที่เลข6นะครับ9บวก9นะครับเราได้มาที่เลข8นะครับตัวเลขที่เราได้มาคือ7 6 8นะครับ ครับตัวเลขที่จับชุดออกมาแล้วก็จับชุด ในลักษณะแบบตัวนี้ด้านนี้ละ ถือว่าเป็นหลัก10นะครับ10ก็71นะครับ77นะครับ แล้วก็61 67แล้วก็81 87นะครับตามที่ผมได้จับชุดเอาไว้ก็มีดังนี้นะครับเป็น เดินบนนะครับสูตรนี้เดินบนมาตลอดนะครับก็ลองไปพิจารณานะครับ ผมได้จับชุดไว้ก็มีอยู่นะครับ6ชุดนะครับ เน้นคือหลักหนึ่งนะครับเน้นคือหลักหนึ่ง ให้ท่านได้เอาไปพิจารณาดูนะครับ เพราะว่าตัวเลขของเราเข้ามาตลอดนะครับ2ตัวมาตัวมาตลอดนะครับ1กับ7นะครับ อันนี้ก็7กับ3นะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่3กับ9นะครับอันนี้ก็เข้ามา5ได้มาที่9กับ5นะครับ2ตัวไม่พลาดทุกครั้งนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่7เราได้1กับ7นะครับเลขที่ออกมาก็4 1 7แล้วก็เข้ามาทั้ง2ตัวนะครับ อันนี้ก็1กับ7นะครับตอนเลขที่ออกมาก็1 1นะครับก็ ถือว่าเดินดีนะครับเพราะว่า ย้อนหลังดูก็ เข้ามาแล้วก็ หลายงวดนะ ก็ลองไปพิจารณาดูกันแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ คงจะสรุปโค้งสุดท้ายเพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าก็มาเจอกันใหม่นะครับ เน้นๆออกมาคือเลข1นะครับ1เป็นตัวเน้นก็คือ71 61 81นะครับก็ ให้ท่านเอาไปพิจารณาดูนะครับ จะเป็นชุด3ตัวก็ รู้สึกว่าจะ ผมได้จับเอาไว้ไม่รู้วางไว้ที่ไหนนะครับ อันนี้ก็ดูเป็นแนวทางไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ